To make those rainbows in my mind when I think of you sometime, and I want to spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try, just the two of us.
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เกม PES และก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกเกมทุกอย่างด้วยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี Fodori ทุกคนและคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ วันนี้อยู่กับเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้ตามชื่อเลยครับ อยากแข่ง BCL นะครับ เอ้ยทำไมมึงไม่สมัครเดี๋ยวก็เอาอีก แน่นอนต้องมีคำพูดแบบนี้ขึ้นมาแน่นอนครับ อ่ะ แน่นอนว่าผมสมัครไม่เป็นนะ โอ้ finishing เก้าสิบเก้านะครับแฮร์รี่เคนสำหรับละสำหรับแฮร์รี่เคนที่เพิ่งเข้ามาให้เราสุ่มนะครับ มา อยากแข่ง BCL นะครับ พูดจริงๆ คือแชร์คลิปนี้ถึงพี่บอมแซกกี้โฟครับ <laughs> นะครับผมนะ แชร์คลิปนี้ถึงพี่บอมแซกกี้โฟ อยากแข่งนะครับ อยากเขาผมอยากแข่งไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ซีซั่น unlimited นะ แบบอะไรจากทีมอะไรก็ได้นะครับ ซีซั่นอิสระนะครับ ผมอยากแข่งซีซั่นนั้น เอามาปุ๊บก็มีปัญหา โอ้โห แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด rank พันสาม กู rank หนึ่งพันหนึ่งเองไอ้หนุ่ม ไอ้เหี้ยเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน ไม่ฟิตแต่แบบมันวิ่งเร็วเอาไว้ก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนคาฟูลงครึ่งหลัง โอ้โห นี่มัน ทีมแข็งนะครับ ว้าว โอ้โหแรดฟอร์ดล่างร้อยสอง กองหลังเอาให้อยู่นะเว้ย
Perfect blue skies, almost no wind,
แมนเช สเตอร์ยูไนเต็ด ปะทะยูเวนตุส
beautiful sunshine.
เรา
These are indeed conditions
เขาได้เป็นคนเขี่ยก่อนนะครับ
game. The backdrop here, picturesque idyllic.
เราเราค่อยๆรอรอสวนรอสวนครับ
Down one of the best days
เพราะดู เหมือนว่าทีมเกมรุกเขาจะโหดมากนะครับเกมบุกเขา
footballing calendar, and has added to a really jovial, happy mood in the stands,
เฮ้ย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 โอ้โห มันดีนี่สวย ครับ
helping to raise the level of sound by
ยืนรอ ดักได้ดี
more than a few decibels.
โรนัลดินโญ่
Shirt sleeve order, very much a dress code.
เอ็มบัปเป้ครับ อืม โรนัลโด โอ้โห โดนไหม
So what a stage
ส่งบอลไม่ค่อย โอ้โห
the players to take to here ahead of
โดน ครับ อย่าเพิ่งครับ
such an important game.
คริสเตีย
Action has already started.
มาที่โทนี่โครส ชาบีอลองโซ คริสเตียโน
Mbappe.
เอ็มบัปเป้ไหลมา โอ้โห แล้วไหลแบบนี้นะ ชาติไหนโรนัลโดก็วิ่งไม่ทันหรอกก็มึงไหลแบบนี้นะ
Shaw goes looking.
กะว่าจะไหลแต่ทำชิ่งซะหน่อย โอ้ ตายละ
Mbappe.
เอ็มบัปเป้
Xabi Alonso.
อาบีอลอนโซ โรนัลโด
Cristiano.
ซัดด้วยขวา โอ้โห เสียบเสา ไม่ใช่เสียบสามเหลี่ยมนะ เสียบมุมโคตรสวย โอ้โห ยิงแบบนี้ ชาบีอลองโซก็ไหลอย่างสวยครับแม่
Quick, decisive,
เอฟเฟกต์ โอ้โหมาเต็มครับจังหวะนี้
It's a stunning stunt.
แต่ขออย่างเดียวอย่าชนะแค่หนึ่งศูนย์หรือสองหนึ่งนะอยากแบบยิงถล่มลงช่องมานานแล้วไอ้เหี้ยแฮตทริกอะไรอย่างเงี้ยโรนัลโดทำให้ดูหน่อย ตอนไม่อัดคลิปนี่ทำได้บ่อยจัง โรนัลดินโญ่ที่โครสครับโครสที่เบคแฮม
Quarter of an hour gone.
แอมที่โอ้ยเหี้ยโดนโดนป๊อก
Anything between the sides.
เฮ้ยอย่าอย่าเขาบีบนั่นไงนี่เอ้ยแรดฟอร์ด อือหือกูตัว แม่เซฟได้ครับ
Real class.
เกือบพลาดแล้วเมื่อไง
Really must have
ที่จริงก็พลาดแล้วนั่นแหละแต่แรดฟอร์ดเขาไม่คมเอง
wrong he was.
เฮ้ยโรนัลโดมาที่เมาส์ อืมเมาส์กลับไปที่โรนัลโด อ่าแล้วเตะกลับคืนมาอย่างนี้โรนัลโดบอกของหวานครับเอากูจะส่งไปให้วัยรุ่นปารีสลองโยนมา ฟานไดยังไงโรนัลโดกับฟานไดแล้วโอ้โหไม่ทัน คือโรนัลโดทันแล้วแต่ว่าไปเลี้ยงออกนะครับ คือจะตบกลับเข้ามาก็ไม่ทันแล้วไง เดดเบอร์มาเดนี่ครับอู้ไม่ไหววะโรนัลโดเดบรอย โรนัลโดนี่ติดครับอืม ไม่ฟิตแต่ก็เล่นได้ดีนะครับสำหรับ เทรนต์อ้าวครับวัยรุ่นปารีสอ้าวลุคชอ โอ้เห็นปาเป้แบบ <laughs> น่าจะดูก่อนนะครับค่อยส่งอันนี้รีบส่งเลยก็โดนไป โรสครับ โรนัลโดเอ็มบัปเป้โอ้ยเฮียย้อนย้อนย้อนอืมโรนัลโด อัลโซเดวิด เปิดมา พักดิโอ้เอ็มบัปเป้
Sorted that out.
รูเบนดิอาส เดบรอยอ้าวเดบรอย พลาดครับโอ้แล้วส่งบอลเร็วไปหน่อย อ้าวเอ็มบัปเป้ครับ
Plays it backwards.
โรนัลโดแต่งยิง สองศูนย์ แล้วครับโอ้โห จังหวะนี้ พีโด top form ครับ ซัดสองลูกนี่ โอ้โห แชร์คลิปนี้ถึงพี่บอมเซกิโฟครับ ฝีมือผมสามารถ สามารถแข่ง BCL ได้หรือยังนะครับนี่สำหรับเจอแรงพันสามก็จัดไปสองเม็ดครับ โรนัลโดครับ ยกมาก็ไม่ค่อยสวยครับ เดวิดเบคแฮมได้ โรนัลโด
A couple of goals
เอ็มบัปเป้ครับ
It's two
โรนัลโดแทงอูพลาดครับมันสลับ
Contest was still nice.
อ่าแล้วเบคแฮมส่งบอลแบบนี้ก็พลาดครับโอ้โหแล้วส่งบอลก็ไปติดเขาอีก
Winning belief one way and that losing feeling.
โรนัลโดเฮ้ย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 อะไรซานโชไม่ได้แดกครับ
Given the
โรนัลโด โรนัลโดครับ
Mbappe.
เอ็มบัปเป้บางก่อน โครส ยกมา
Kroos plays
อ้าวโอ้โหจังหวะนี้ยิงโอ้โหมุมมันน้อยไปหน่อยครับ แม่น่าจะตบให้เอ็มบัปเป้ยิงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดีดี้ต้องวิ่งกลับนะครับแรดฟอร์ดวิ่งเร็วนั่นไงกูว่าแล้ว โอ้โหยิงแบบนี้ แน่ติดเซฟครับ
Really dug out his
มุมมันน้อยเกินไปเมื่อกี้อ่ะ
magnificent effort.
คือถ้าตบให้พวกเอ็มบัปเป้ก็กลัวมันยิงไม่เข้าอีกเฮ้ยเอาเอาว่ากูคิกเอาโอ้โหเกือบแล้วมึง เกือบแล้วไงกูตัวบอก นี่ หนักนะครับแต่ทีมเขาค่อนข้างโหดเริ่มโหดแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะเอาลองเอาแฮร์รี่เคนลงมาแทนอยู่ว่าเขาจะโหดแค่ไหน อืมตั้งชื่อคลิปนี้เลยครับตรงตัว อยากแข่ง BCL จังโว้ยอะไรอย่างงี้ อยากแข่ง BCL นะครับ มา ไม่ได้อวดเก่งนะครับแต่อยากแข่งจริงๆอยากรู้ว่า คืออยากมีประสบการณ์นะไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะเข้าไปชนะทุกคนแล้วได้แชมป์นะครับแต่แค่อยากมีประสบการณ์การแข่งว่าเขาจะเดินเกมยังไง เบียดไม่ลงโอ้โหยิงชนเสา แรดฟอร์ดนะครับคือเบียดไม่ลงอ่ะเมื่อกี้ ทีมเขาเริ่มโหดแล้วครับ
But at the expense
เขาเริ่มบุกโหดขึ้นมาทุกครั้งแล้วครับ แต่เขาก็ยังจบไม่คม
standing over it.
ไม่รู้ว่า เออช่างแม่งกันบัสโอ้โหนั่นโอ้โหโรนลโดเกือบแล้วครับติดเซฟกูตัวครับแม่กูตัวทำงานดีครับวันนี้ นะครับเราจะฝังเป็นสามศูนย์เลย
Van Dijk tries to get it forward quickly.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าโอ้โหล้ำหน้าครับแรดฟอร์ด
For offside.
ตกใจ กูตัวครับ เล่นสั้นๆก็ได้ นี่นะ <laughs> หมั่นไส้แล้วไอ้พวกดักเนี้ยกูเล่นสั้นๆให้ก็ได้ เบคแฮม ไหลไปที่เบคแฮมครับ
And here's Cristiano Ronaldo.
โรนัลโด โอ้โหจะส่งบอลก็ส่งไม่ทันนะครับอ้าวโครสโอ้โหโครสก็
Hoists it forward.
จับบอลไม่ไม่อยู่ครับ
Juventus get it back again.
นัมบันนี้นี่ คาฟูได้ครับโครส
Toni Kroos.
เมสซี่ครับเมสซี่ลงมาแล้ว
And here's Cristiano Ronaldo.
เมสซี่อ้าวพลิกโรนัลโดพลิกโอ้โหไม่ผ่านฟานไดจริงๆ
Alert and sharp and very well played.
นะครับฟานได เขาเรียกว่าอะไร ฟานไดเวอร์ชัน เบสเซ่ยังโอ้โหโรนัลโดวิ่งเข้าไปใกล้เกินทำไมไม่รีบยิงแต่แรกวะ
Drives it forward.
น่าจะได้แฮตทริกนะเมื่อกี้แต่วิ่งเข้าไปใกล้เกินไป
It's into the right position to intercept.
เอาแล้วส่งบอลแบบนี้คิมเปเป้ แรดฟอร์ดยิงไกลอือหือ ไม่น่าเข้าครับยิงแบบนี้
Make a great save.
คือจังหวะมันมันตรงตัวผู้รักษาประตูพอดีครับ
Was thwarted by brilliance.
อือหือคาฟูโขกได้สักทีนะครับ เทรนต์กลับมาที่เบคแฮมเบคแฮมก็จะเปิดครับอันตรายโรนลโดโอ้โหโขกไม่ตรงครับ แม่ได้โขกจ่อๆแต่ไม่เข้านะครับโรนลโด
Well, that was a slick move, and there were several options.
จังหวะเมื่อกี้ควรฝังเลยนะ สามศูนย์ แต่ก็ไม่ให้นะครับคือทีมเราโชคดีไม่พอทีมเขาก็โชคดีเหมือนกันนะครับ ไอ้เหี้ยไม่น่าใช่ละ เมสซี่ครับ มาที่เคนพลิกยัวยิงด้วยซ้ายโอ้โหเซฟได้ครับ ตรงตัวไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
Save.
จบสกอร์เก้าสิบเก้าเลยนะแฮร์รี่เคนเนี่ย
Reflexes were ultra sharp.
ไหนเราลองเล่นศูนย์นี้สิ โรนัลโด โขกจอจอโอ้โหติดเซฟ แฮร์รี่เคนไม่ทันครับโอ้โหจังหวะนี้ยังไง
It's played forward.
เมสซี่
And it's Davis.
เดวิด เบคแฮม ชาบีลองโซ่ครับ
Xabi Alonso
ส่งบอลดีโอ้ ช้าไปครับ
an assist to his name.
เบคแฮมทันซานโชหรือเปล่า
Gets away from his opponent.
และยกมาที่แรดฟอร์ดโอ้โห
Sancho
แรดฟอร์ดโดนเบียดครับ เอาแล้วเอาไม่อยู่อีกเอาเฮ้ยเอาได้อยู่นะครับ
It's
<laughs> นึกว่าจะเสียเสียประตูแล้ว โครส
Toni Kroos.
เอาแล้วรูแบนดิอัสทำไมหนาจังวะ
Beckham goes looking.
ไอ้รูแบนดิอัสกับฟานไดนี่เป็นคู่เซนเตอร์ที่ผมรำคาญที่สุดละ
Uh, he acknowledges they should have come up with something better there.
หนาชิบหายนะ ครับ โอเคครับรีบ ส่งบอลเร็วครับเล่นจังหวะเดียวครับเล่นจังหวะเดียว
His body shape was a giveaway before he made the pass, and
เคนโอ้ โหเคนจังหวะนี้หนีมา
it's obvious this was
ได้ โครสแทงมาเคนบอกสบาย
Now it's Kane.
แทงมาที่โรนลโดครับยิงโอ้โหเข้าหน้าต่างไอสัตว์ <laughs> น่าจะหักเข้าขวาก่อน
Cristiano Ronaldo just got a little carried away with himself there.
คือมุมมันเหลือน้อยครับเข้าใจ จะฝังเป็น สามศูนย์ ก็ไม่ได้สักทีนะครับ คือแรกๆก็ว่าทีมทีมเราก็โชคดีนะเขายิงติดเซฟให้เขาสักทีแต่ไปมาทีมเขาก็เริ่มโชคดีเหมือนกันนะครับ
Some brilliant interception.
ยิงยังไงก็ฝังเป็น สามศูนย์ ไม่ได้เลย
Could have been it, just needed a better final ball.
เบคแฮมครับ โอ้โหแล้วส่ง บอลติดครับเมสซี่
Manchester United seem to have chosen
เอ้ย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 โอ้โหหลุดมาแต่ จังหวะยิงมันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ครับแอดฟอร์ด
Well, you can't ask for much more than that.
แล้วทำไมโกกู
A difficult one simply had to
หนาแปลกๆทำไมอยู่ดีวันนี้มึงหนาจังกูตัว อืมอ้าวโค้ชอ้าวเคลียร์พลาดนะ
Bludgeoned away.
แม่อ้าวบอลออกไปครับ แล้วเตะบอลตัวเองล้มเฉยนะโครส เดวิดเบคแฮมอืมชาบิลองโซตัดเกมได้ครับ
Loose, who's getting there?
เทรนต์เอ้ยกูขอฝังเป็น
He's looking to get there first.
สามศูนย์ ตอนท้ายเกมได้ไหมอ้าวชาบิลองโซ
No, no way through
แทงมาที่แฮร์รี่เคน อุ้ยเคลียร์ไม่ทันดูแบนดิอัสว่าแล้วจะส่งบอลก็ไม่ทันครับเมสซี่โอ้จบเกมครับ
So that's it.
จบเกมที่ยูเวนตุสชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ
Industry is inspiration.
คือจังหวะที่ควรได้สามแต่ก็ยิงไม่เข้านะครับ เราแต่ละฝ่ายต่างฝ่ายต่างตีเซฟไปสี่นะครับโอ้โห
Back on the
จังหวะนี้คือ
Thanks to a, a disciplined game
จะว่าผมดวงดีก็ไม่ได้นะครับคือ อ้าวถ้าสมมุติ เอาจังหวะที่เขาควรยิงเข้าสี่ลูกมาเนี่ยอ้าวสมมตินะที่ติดเซฟไปสี่
exploited what
ถ้าเขายิงเข้าไปก็เท่ากับว่าสี่ลูกใช่ไหมเขาได้ประตู
From us, many thanks go to Jim Beglin. Goodbye from us.
และติดและที่เขาติดเซฟไปสี่ล่ะ เอามาบวกกับสองผมก็เป็นหกประตูผมก็ชนะอยู่ดีนะครับอย่ามาอ้างนะครับว่าเอ้ยมึงล็อกผลหรือเปล่าโกเขาก็หนาเหมือนกันดูดิเซฟไปสี่เหี้ยนะครับ อ่ะ ดูไฮไลท์กันคือโรนัลโดมันวิ่งเข้าไปใกล้เกินลูกนั้นแทนที่จะได้สามอ่ะ แล้วก็พลิกยิงแต่โอ้โหโรนัลโดลูกนี้ บอลเหินนิดๆหรือเปล่า ดูใหม่ครับไฮไลท์ อืมโคตรสวยครับชาบี้อลองโซยิงนอกกรอบครับ โอ้โห ดอนดารุม่าหรือเปล่าโกทีมเขาแล้วก็โรนลโดเด็กลูกครับพลิกอูแต่งแบบ ยิงแบบไม่ค่อยถนัดแต่ก็สวยครับ บอลมันเด้งขึ้นนะแล้วก็ยิงแบบนี้ แม่ลูก โรนลโดทีมเขาครับ โรนลโดทีมเขาใช่ไหมใช่ครับโมงจ่อๆลูกเนี้ย โอ้โหเสียดายแทนเขามากนะครับ ถ้าเข้านี่ก็ นี่แฮร์รี่เคนอ่ะ อึ้งมากนะช็อตนี้ดูพลิกนะ ตุ้มซัดด้วยซ้ายโอ้แต่มันตรงตัวหรือเปล่านะครับ ดูนั่นไงกูว่านะมันตรงตัวนะครับ แม่ แล้วก็ช็อตนี้ครับโรนัลโด อ๋อที่เราแทงให้คือมุมมันเหลือน้อยแล้วนะครับ <laughs> โดนเข้าหน้าต่างไปเต็มๆนะครับ แล้วก็มาดูแรดฟอร์ดทีมเขาครับท้ายเกม เนี่ย คือจังหวะยิงมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับการตั้งป้อมของแรดฟอร์ดนะครับ แล้วก็กูตัวผมมันยืนบังเสาพอดีไง แม่จบเกมครับ ชนะไป สองศูนย์ นะครับแม่ตึงเหมือนกันนะครับสำหรับเจอแรงพันสาม ก็ผมไม่ได้ว่าเขาอ่อนนะครับแต่เขาก็เป็นคนที่โหดเหมือนกันเพราะว่าเกมรุกเขาโหดมากนะครับผมหยุดไม่อยู่หลายครั้งแล้ว ถ้าผู้รักษาประตูผมไม่เหนียวผมก็โดนไปสี่เมตรเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้แค่นี้กันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแชร์ไปถึงพี่บอมแซกกี้โฟครับผมอยากแข่ง BCL จังเลยถ้าพี่บอมดูคลิปนี้อยู่นะครับบายจีครับเยบู